าก
บ้าน
แซ่บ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 ถึงสู
ไม่แต่จะบอกทุกคนอย่างนี้ว่า จริงๆอ่ะ
แล้วพี่พีต้องมานั่ง
จริง
เราต้องมานั่งกันหมด
จริงจริงจริงอ่ะ
มุกก่อนพี่ปู
คือ
เขาถามว่ามีอะไรอยู่
ตอนเนี้ยตัวเองชอบอะไรรู้ไหม
เนี่ย
ชอบอะไร
ชอบมันฉีดในรถคือในรถอะมีอยู่ขวดหนึ่งเดี๋ยวพาไปดูที่รถก็ได้
โอ้โหเลยเหรอ
ใช่แล้วก็เอามาฉีดในรถ
ฉีดได้ทั้งบ้านทั้งรถฉีดได้ทั้ง
แล้วก็อย่างเงี้ยเวลาเขากินอะไรเงี้ยเขาใช้น้ำหอมอย่างนี้ฉีดบ้านนะครับ แล้วมันหอมด้วยประเด็นอ่ะ
จริงค่ะ
แล้วกลิ่นมันก็อยู่นาน อย่างที่บอกว่า
นั่งสารนี้เนาะ
คือ
พี่เก่งกดกล้องพับกล้องลงมาให้หน่อยได้ไหมคะ
ทำไมครับ ทุกคนอย่างที่บอกนะว่าโปรวันนี้คือโปรวันเกิดของเจ้าของเลยนะครับ เราเลยได้ราคานี้เนาะถูกมากตั้งแต่ขายมาคราวที่แล้วว่าถูกยัง199อ่ะ
น้อย
นี่179อ่ะ ถูกมากจริงๆนะกดได้เลยใครจะกด บ้านนี้เขาถนัดนั่งพื้นครับ
แขกมาก็ต้องนั่งพื้นไม่นั่งพื้นก็นั่งเก้าอี้ปิกนิก
จริงๆ คือเรานั่งพื้นกันมาตั้งแต่บ้านเก่าแล้วเนาะก็คือบ้านที่ปู่เจนอยู่อ่ะเขามีเก้าอี้แต่เราก็นั่งพื้นครับ
มันแย่มาก ก็จริง
คือ มีโต๊ะกับเก้าอี้ไว้วางของ ส่วนคนนั่งกับพื้น จริงๆ งงมาก
แล้วไปไม่ไปบ้านสวิตก็เริ่มแล้วใช่ไหมคะ
แล้ว ไม่
ก็นั่งพื้นอยู่ดี
อันนี้จริง
แล้วผมอ่ะ
จริง
หมายถึงว่าปกติอ่ะเรามีเก้าอี้เราก็นั่งเก้าอี้เนาะก็งงๆอ่ะก็นั่งพื้นเขาให้นั่งพื้นเราก็นั่งพื้น
ไม่วางของ
อะไรคะ น้ำเขียว อร่อยอ่ะ
รักเมืองไทย ดูชาติไทยให้ดูบำรุง
ทุกคนจะเล่าให้ฟังว่า
ไทยรุ่งเรือง
เรานั่งรถใช่ไหมเราไปเชียงใหม่แล้วแต่ละที่มันอยู่ห่างกันมากวันแรกที่ไปเมื่อวานอ่ะ
ไหนดูสิพี่เก่ง
เมื่อวานซืนสิเราไปม่อนกูเวนใช่ไหม คือระหว่างจาก ต้องบอกว่าจากสนามบินอ่ะเราขับจากสนามบินไปม่อนกูเวนอ่ะ มันใช้เวลาประมาณ10ประมาณชั่วโมง10 นาที แก้มบุ๋มนั่งดูคลิปชาติไทย ตลอดทั้งทาง
และอินไม่ไหว
แล้วพอเปิดมามันก็จะมีสลับแบบหมาเต้นได้อะหมาเดี๋ยวร้องไห้เดี๋ยวหัวเราะเดี๋ยวร้องไห้เดี๋ยวหัวเราะ
หมาหรือคนนะคะ
สงสาร
หมาอะไรไม่รู้ที่เหมือนเป็น AI อ่ะ
ไม่แล้วมันยิ้มอะที่มันผอมๆที่หัวมันโตๆแล้วยิ้มแล้วก็ได้อย่างเงี้ยแล้วผมก็สะบัด
แล้วคลิปก่อนหน้า
ก็ทหารเนี่ยก็เศร้าอีก
ทหารเศร้าแล้วพอเจอคลิปหมา
ก็หัวเราะพี่ดูดิตลก ไม่ไหวอ่ะจะเป็นไบโพล่า
<laughs> อย่างเงี้ย ตลอดทั้งทางจริงๆแต่ว่า
ถามพี่ปูได้เรื่องจริงทั้งทางไม่หลับไม่นอน
เสพคลิป
ใช่เราจะให้ใครมาลุกลานไม่ได้ มา รักเมืองไทย
รักเมืองไทยจูจากไทยท่านลูกบำรุงแห่งหนุ่มเรือต้องเป็นมือของไทยเราชาวไทยเกิดเป็นไทยตายเหมือนไทยเราชาวไทยเกิดเป็นไทยตายเหมือนไทยไม่เคยอ่อนน้อมยอมไม่ยอมแพ้ใคร
โอ้
จบ เหนื่อยมาก
ผู้ชายกลิ่นไหนดีคะกลิ่นนัวครับได้ไปไม่ผิดหวังแน่นอนอย่างที่บอกว่าตอนนี้ไปแล้วประมาณสัก
ใช่หนูก็ชอบกิน
เป็น100ออเดอร์นะใครจะรีบกดเลยนะโปรวันเกิดแบบที่บอกครับว่า ราคาวันนี้ที่ได้มาจริงๆคือ259นะแต่ตอนนี้เป็นโปรวันเกิด
เทใส่
2กลิ่นเลือกได้ไหมผู้หญิงผู้ชายครับเลือกให้เลย
อร่อยอ่ะ
ปิดเสื้อกบหน่อยค่ะเซ็กซี่เกินไป ได้ครับเดี๋ยว เอาถุงมาคลุมไว้
ฮะ
มาเขาบัง
เลือกเก้าอี้เป็ดมาอีกหนึ่ง
ให้หนู
เลือกเก้าอี้เป็ดมาพี่พีทพี่พีทเลือกเป็ดมาเป็ดมันนอนอยู่นะรักเมืองไทยแมวกอดไทยลูกบำรุงไปเลยงงปะ
อ่ะเนี่ย
เอาน้ำหอมไปตั้งข้างเป็ด
เป็ด
มันดำมาเอาสว่างสว่างนี่สดใสเป็ดมันเป็นแมวสดใส
เป็ด
เอ๊ะ
เป็ดทำไมกระดิกตัวอย่างนั้นล่ะ
พอแล้วพี่พีทแต่มันหนี
ทุกคนครับ
เก้าอี้ไม่ได้มีไว้ให้มนุษย์นั่งนะคะรู้ยัง
หมามันมั่ง
ไม่จะบอกว่า
จริง
สองกลิ่นเมื่อกี้ที่ให้เลือกให้อ่ะครับผู้หญิงหรือผู้ชายถ้าผู้ชายอ่ะกดไปสองกลิ่นเลยก็คือสองกลิ่นนี้นะ มีกลิ่นนัวกับ Mysterious Smell นะ ก็ทั้งคู่ต่างกันยังไงอันนี้ก็จะเป็นหอมแบบอารมณ์แบบ
ตัวเทใส่ข้าง
counter brand หรูๆผู้ชายใส่สูทบอกใช่แต่ว่าราคาดีมากนะอย่างที่บอกครับว่า
เอาอย่างนี้เนาะ
น้ำหอมอ่ะเป็นสิ่งที่จำเป็นมากกับคนไม่ชอบอาบน้ำนะครับ
ล่าสุดขึ้นเครื่องบิน
ล่าสุดขึ้นเครื่องบิน
ตัว ต้องขอย้ายที่นั่งเพราะคนข้างๆตัวเหม็น
จริงเหรอ
จริงๆเหม็นจนอยู่ไม่ได้
คือเรา
ทำไมไม่เอาน้ำหอมคุยนู่นให้เขาอะ
จะบอกว่า
เราไม่ได้ไป
เนาะ ไม่แล้วเราบอกแต่เขาไม่ใช่คนไทยอะ
หนูนั่งปุ๊บอย่างนี้เลยพี่ปู
ตอนที่จองตั๋ว
หนูนั่งปุ๊บปุ๊บ
คือเราไปบินแอร์เอเชียใช่ไหมทีเนี้ยที่นั่งอ่ะมันเป็นแบบ3-3ใช่ไหมเราก็รู้ว่าเราจะไปกัน4คนใช่ไหมมี 4คนใช่ไหมครับ
เดี๋ยวมันลง
คือเราไปแอร์เอเชียกับเวียดเจ็ตน้อง
อือหือ
เวียดเจ็ตเนี่ยก็คือเป็นทีมใหญ่เราไปกันแค่4คนเราก็จองให้ตัว นั่งกับใครไม่รู้เพราะคิดว่าเดี๋ยวจะเจอหนุ่มหล่อคือด้วย
รักแท้
บุญไงที่ทำมาอะไรอย่างเงี้ยพอไปนั่งปุ๊บก็จะเจอต่างชาติหล่อเลย
แล้วความจริงอะหล่อคือลูกเขาเนี่ยข้างๆที่เป็นฝรั่งอะหล่อแต่เขาพ่อนั่งกลางไง
ใช่
ออน ซีเอจะริมสุด แล้วก็ B แล้วก็ C หนูลากตัวซีริมทางเดิน แล้วหนูเดินมาทีหลัง เขานั่งกันหมดแล้วค่ะ สรุปคือ ตอนแรกก็เห็นแล้วพี่จุ๋มทำไมหนูยังเดินมาไม่ถึงที่นั่ง พี่จุ๋มขำอะไรวะ แล้วพี่จุ๋มก็แบบมองหน้าแปลกๆพอเสร็จปุ๊บหนูเดินไปนั่งเท่านั้นแหละ แค่หนูลงไปนั่งอะปุ๊บ ฮึบขึ้นมาแบบ
ไม่ไหวแล้ว
หนูอย่างเงี้ยหนูทำหน้าอย่างเงี้ย แล้วหนูก็เปิดกระเป๋าหยิบไทยดม แล้วพอจังหวะเอาไทยดมออกตีขึ้นมาอีกเลย หนูว่าพี่บุ๋มลาละค่ะ แอร์เดินมาพอดีปุ๊บคุณพี่คะ
หนูบอกว่าไงอ่ะ
เปลี่ยนที่หนูด่วนค่ะ
แล้วเธอแกไปบอกแอร์ว่าอะไร
แต่ข้างๆเป็นฝรั่งหนูบอกงี้เลย
ว่า
แล้ว
ไม่ดีแล้วค่อยเปลี่ยนเนาะ
แล้วเหมือนแอร์เขารู้ว่า
เขาถามเหตุผลปะ
เพราะเขาเดินมาแล้วมันได้กลิ่นอ่ะ
จะบอกว่า
เขาไม่ถาม เดี๋ยวรีบจัดการให้นะคะเสร็จปุ๊บชีก็เดินมาเลย ลูกค้าคะข้างหน้าหน่อยนะคะหน้าก็เอาค่ะคุณพี่ไม่ได้แล้วค่ะตอนเนี้ยหนูวิ่งออกไปเลยอ่ะ
อุ้ยหอม
หนูคว้ากระเป๋าปุ๊บหนูบอกพี่บุ๋มลาแล้วค่ะไปแล้วหนูเดินออกไปเลยพี่ปูหนูไม่สนใจเลยอ่ะ
แต่เหม็นมาก เหม็นมาก
แล้วพี่จุ๋มทำหน้าอย่างเงี้ย แล้วหนูเดินมาจะถึงพี่ หนูก็เลยแบบเป็นอะไรวะจุ๋มเป็นอะไรอ่ะ พอนั่งเท่านั้นแหละแค่แบบจังหวะอย่างเงี้ยพี่ปูนึกออกปะ
เออ
ปุ๊บเงี้ยแล้วเหมือนแบบพอลงตัวเราลงไปนั่งกับเบาะกลิ่นมันตีขึ้นมาอย่างเงี้ย
แล้วบอกไอ้ส้นไปกินมาเลยบอกว่า
หนูยังไง
ไปดื่มมาแล้วจะอ้วกแล้วทีเนี้ย
แล้วหนูก็หยิบเปิดกระเป๋าหยิบไทยดม
ตายตัวแดงเลยนะ
ใช่หนูหยิบไทยดม แล้วจังหวะไทยดมลงปุ๊บมาอีกแล้ว คนนี้ไม่ไหว
ทุกครั้งที่ขึ้นเครื่องบินอะแบบ
ต้องเจอ
โอ๊ย
เราจะเจออะไรอย่างเงี้ย
จริง
เราจะไม่เจอแบบ
รอบไปจีนก็เจอ
เราจะไม่เจอ
หนูกับพี่คิว
ใช่หรอ
ใช่ค่ะ
มันไม่มีดวงเลยนะ
ไม่มีดวงจริงๆถามไอคิวได้
แบบที่
กลิ่นรักแร้อะไรนะ
จริงๆ
ที่พีต้องทำไว้ทำไมไม่เอามาอ่าน
ฉีดสยบได้หมด
มา
จะได้เนาะเราไม่ได้เอาปุยนุ่นไปเนาะ
อ่านเองทั้งนั้นอะ
จริง
เตะหัวเราะกับเขาหน่อยเขาบอกกลิ่นรักแร้ถ่ายทอดได้ทางพันธุกรรม
ใช่ถูกต้องแล้วเขาบอกว่าถ้าเราอ่ะเป็นคนมีกลิ่นตัวแล้วเราอยากให้กลิ่นตัวเราหายอ่ะเราต้องเอามือป้ายจักรแร้เราไปป้ายจักรแร้คนอื่น ไปส่งต่อกลิ่น <laughs> ทางนู้น คือมัน
แต่หนูไม่มีกลิ่นไง
ใช่
มันจะไม่ป้ายแต่กลิ่นมันไม่ได้
เป็นแบคทีเรียชนิดหนึ่งเราส่งให้คนอื่นได้
My God
ยายตัว
มันต้องส่งต่อไง
ไม่เอา
พี่เพอเจอ ใครบอกสูตรไหนคือจริงๆเราส่งต่อได้นะกลิ่นพวกนี้เป็นกลิ่นจากพันธุกรรมเหม
ฉันว่าไอ้ตัวนึกถึงแน่เลยื
อนทายาทอสูรน่ะ
จะไป
โอ้
ตอน
ทายาทอสูรด้วยทายาทก็มา
พี่พีคือคนไทยค่ะพูดไปเรื่อย
เจ
ไม่ตอนเด็กๆอ่ะฮะ
ไม่ ไอ้นั่นน่ะ ไอ้จังที่ ตู้คีบอ่ะ
เออ
ยังไม่เท่านี้เลย
ไม่อันนั้นแดงกว่า
ว่า แรงมาก
อันนั้นแดงกว่า
อ่ะหนูแยกประเภทให้
อันนั้นขนหัวขึ้นอย่างนี้เลยอ่ะ
อันนั้นขมนะคุณ
หูไม่ไหว
พี่ปูอันนั้นคนเดียวอ่ะ
เหม็นทั้งร้าน
ร้านใหญ่มากนะร้านใหญ่ประมาณบ้านพี่บุ๋มอ่ะ พี่ปูคิดดูคนเดียวอ่ะสามารถทำให้ร้านทั้งร้านเหม็นได้เลยอ่ะ
บ้านร้อยตารางวาอารมณ์บ้านร้อยตารางวาสามารถทำให้บ้านทั้งร้านเหม็นได้
จริงๆทำให้ทั้งร้านเหม็นได้อ่ะพี่ปูคิดดูดิ
ทั้งที่ เปิดเข้าไปแล้วทำไมกลิ่นอะไรตู่ๆวะ
แล้วหนูก็งงไม่คือหนูไปเล่นกันบ่อยใช่ไหมไอ้ตู้คีบแบบพนักงานไม่เคยใส่แมสสักวัน พอไปวันนั้นเปิดประตูไป พี่บุ๋ม แล้วเสร็จปุ๊บ
กลิ่นอะไรเหม็นอับมาก
พนักงานใส่แมส กินอะไรอะคะ
ค่ะ
พนักงานก็ไม่พูดสักแป๊บหนึ่ง เจอพี่บุ๋มเดินกดพี่เก่งมีแมสไหมคะพี่เก่งบอก เดี๋ยวไปดูในรถให้นะคะ
พี่บอกอะไรป่ะอ๋อกินห้องน้ำ
เออใช่พี่เก่งบอกกลิ่น
กลิ่น
ขนาด
ห้องน้ำ
ท่อ
ไม่ปกติของบ้านไอ้ร้านเขาน่ะ ลูกเหม็นน่ะจะกลิ่นอึบเลยเนาะ
ใช่ใช่ปกติเขาจะแบบมี
ลูกเหม็นเอาไม่อยู่นะพี่ปู
ใช่มีแบบอะไรปรับอากาศอะไรอย่างนี้ของเขาตลอดแต่พี่บุ๋มอะ
อืม ไอ้กลิ่นเขาที่เขาพานใน
เจ๊ระวังนะ
ไม่
นั่นน่ะ
พอเสร็จปุ๊บชีก็ไปหา จังหวะพี่เก่งไปหาแมส เกิดอะไรขึ้นรู้ปะ ตาคนเนี้ยเห็นแก้มบุ๋มไง ยกขยง
แล้วเขาบอกว่าถอดแมสได้ไหม
เขา เขาเป็น
ด้วยความที่
โทษนะ
เราอัธยาศัยดี ถ่ายรูปถอดแมสได้ไหม แล้วก็การหายใจฮึบ
เดินตามพี่บุ๋มทั้งครอบครัวแล้วจังหวะแบบนึกจังหวะแบบว่าจะเข้ามาถ่ายอยากถ่ายรูปแต่ยังไม่กล้าขอถ่ายรูปก็เดินตามบุ๋มเดินไปไหนก็
ก็วน
เขาไม่กล้องไม่กล้อง
กดตรงไหนปุ๊บก็เดินไปใกล้ๆ เสร็จปุ๊บ อย่างเงี้ยเสร็จปุ๊บชีก็เดินมาจังหวะหนึ่งหน้าตู้คีบตู้ใหญ่ ขอถ่ายรูปได้ไหมคะ
ตอนที่จะกลับอ่ะ
พี่บุ๋มมองไงอะ มองหน้าหนูนะได้ค่ะ
กั้นหายใจไม่อยู่ตอนนั้น
ชีก็ยิ้ม
กันเฮ้ยมันไม่ไหวจริงหนูไม่ได้บูลลี่นะหนูบอกก่อนนะว่าหนูไม่ได้บูลลี่
หนูไม่ได้ใช่ที่เล่าคือเป็น
จริง
แต่มันไม่ใช่แค่กลุ่มหนูที่รู้สึกแต่คนทั้งร้านรู้สึกเพราะมันไม่ใช่แค่คนเล่นที่แค่เรา
แชร์ประสบการณ์นะคุณแม่ ใช่
พี่เขา
แต่คนเล่นกลุ่มอื่นก็เล่น
พนักงานอะ
ดูไลฟ์อยู่
ซื้อปุยนุ่นเดี๋ยวซื้อให้
จริงๆทักได้เลยค่ะ
ถ้าพี่คนนั้นถ้ารู้ตัวว่าเป็นตัวเอง
ทักใครก็ได้ค่ะตรงเนี้ย ถ้าติดตามใครทักได้เลยค่ะ
หนูยกปุยนุ่นให้เซ็ตหนึ่งหนูพูดจริงหนูซื้อให้โทษฐานเอาเรื่องพี่มาเล่ามันไม่ไหวจริง
ซื้อให้เลยเซตหนึ่ง จริงๆ
เป็นคนไทยเหรอพี่เป็นคนไทย
คนไทยค่ะ จะบอกว่าฉีดน้ำหอมน่ะใส่เข้าไปใต้รักแร้น่ะ หอมอยู่ได้ทั้งวัน
ใช่
เดี๋ยวซื้อสารส้มแผงให้ด้วยอีกหนึ่ง
ดับกลิ่นได้ดี
ไม่แต่ว่าไอ้เรื่องที่พี่เล่าอ่ะ เราลองไปใช้ดู
เสื้ออะไรนะครับป้าย
เรื่องที่พี่เล่าอ่ะ ที่แบบเราส่งต่อกลิ่นเราไว้ให้คนอื่น
เป็นคนไม่มีกลิ่นรักแร้แต่ชอบน้ำหอมมาก
แต่เรากลิ่นก็ยังอยู่นะแต่เขาก็จะมีกลิ่นด้วย แล้วจะมีเพื่อนไง
เรื่องอะไร
แล้ว
ใครจะกระแส
จำมันไปเราไปเชียงใหม่เหมือนกัน
แล้วเราไปใส่จมูกเขาได้ปะ
ตอนเด็กๆอะตอนเด็กๆโรงเรียนชายล้วนอ่ะ คือแย่มากไอ้การแกล้งเงี้ยเขาคือเราไม่ชอบใครใช่ไหมว่าวันนี้ไอ้เนี่ยโดนแล้วต้องโดนล็อก ทุกแบบก็จะมีผู้ชายประมาณ 4-5 คนไปจับแขนจับขาแล้วก็เอาคนที่ตัวเหม็นสุดอะถกเสื้ออย่างเงี้ย ไปอย่างเงี้ยนึกออกปะ ตัวนึกออกปะเรื่องผู้ชายอ่ะ
นึกออก
ไปแบบไปค่อมหน้าเขาอย่างงี้
ค่ะ
แล้วก็ให้ดม <laughs> ตอนเด็กๆบ่อยมากทุกวันเลยแล้วแบบ
ไม่มีอะไรเล่นหรอ
เอ้าไม่เคยอยู่โรงเรียนชายล้วนเหรอฮะ
โอ๊ะ
เด็กผู้ชายเขาทำกันค่ะ
ไม่น่าเลยยังไม่มีลูก
<laughs>
พี่โดนหลอกละ พี่โดนลีกับเจนหลอกละที่แท้ลีมีลูกชายสองคน
ใช่เหรอ
พี่บุ๋ม
ความจริงหนูไม่ใช่ชื่อ
จำผม
หนูชื่อบิน บินกับบิว ความจริงโป๊สละ
พีทโดนหลอกซะแล้ว
โทษทีนะพี
เดี๋ยวนะทุกคนไม่ต้องเข้าใจผิด เขาเข้าใจผิดว่าผมเป็นคนเอาแขนไปทำไม่ใช่
ฮะ
ผมตัวหอมตอนเด็กๆอ่ะ จริงๆดมไหมครับมา
ไม่เอาเพิ่งไปทำงานมากลัวเหมือนกัน
ลองดมลอง แหมไม่เคยมีกลิ่นเลยมีแต่ชมว่าปกติชมตัวหอมจะตายอะไรเงี้ย ทำไมตัว
ขอร้องหนูสิ
ขอร้องค่ะมา
อ่ะหอมก็ ผสมผสม
หอม
ตลกมาก
เป็นกลิ่นผสมนิดหน่อยเป็นกลิ่นชายฉกรรจ์หนึ่งผสมกับกลิ่นน้ำหอม
เรื่องบนเครื่องบินยังไม่
หอม
เออมันต้องมีใช้กลิ่นชายฉกรรจ์ด้วย
ผู้ชายมันต้องมีกลิ่นสาบนิดนึงเป็นเรื่องปกติถ้าไม่มีสาบเนี่ยมันไม่ใช่
ถูก
เดี๋ยวนะทุกคนจะบอกว่าเอาตอนนี้เราราคาเท่าไหร่เอ่ย179นะกดจ่ายเงินได้เลยแบบที่บอกว่าราคานี้ไม่ได้